สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel STR Top อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีคอมเมนต์แฟนมวยกัมพูชา หลังจากที่นักชกเขมรนะครับ ชนะไทยไปอย่างค้านสายตา แฟนมวยไทยบางคนนะครับ ก็ไม่พอใจนะครับในการตัดสินของกรรมการครั้งนี้ โดยในแมตช์นี้นะครับ นักชกเขมร ปอเพียริศเข้ารอบชิงชนะเลิศ หลังจากชนะนรพัฒน์ขุนดำในรุ่นน้ำหนัก
หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
ในการแข่งขันชกมวยไทยสมัครเล่นซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประเทศเวียดนาม โดยในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ปอเพียริศจะพบกับนักชกเวียดนามนะครับ โจมิมพัดรวง
ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้
และเราไปฟังคอมเมนต์กัมพูชานะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง โดยชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เจอเจ้าบ้านโอกาสชนะน้อยมาก ต่อไปครับ ที่กัมพูชาเราแพ้มีแต่ฟุตบอลเท่านั้นแหละ แต่กีฬาอื่นๆเราชนะคนไทยมากมาย ต่อไปครับ ภูมิใจมาก ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ต่อไปครับ ไม่ท้อก็ไม่แพ้ ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับกัมพูชา สุดยอดมวยเขมร และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มาเม้นอีกนะครับ ตามแมตช์นี้เราไม่คู่ควรที่จะชนะไทยเลย แต่ชนะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับทีมชาติกัมพูชาด้วย ต่อไปครับ เขมรสู้ๆ ในตอนนี้ชนะไทยได้บ่อยมาก ต่อไปครับ นัดต่อไปเวียดนามไม่ยอมให้เราชนะแน่เลย และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มาเม้นไว้ว่า ไทยเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกม แต่ล้มเหลว ภายใต้การตัดสินของเวียดนาม และขอแสดงความยินดีกับนักชกกัมพูชาด้วย ต่อไปครับ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะกัมพูชา และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ได้มาพูดถึงนักชกเวียดนามในนัดต่อไปไว้ว่า ถ้าทำให้เวียดนามสลบไม่ได้ มันก็ยากที่จะชนะนะ เม้นต่อไปครับ ไปเจอเวียดนามอีกแล้ว ไม่น่าเลย และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้มาพูดถึงในกีฬาฟุตบอลนะครับ เราแพ้พวกเขาเฉพาะในฟุตบอลเท่านั้นแหละ ถ้าลองมองดูแล้ว กัมพูชาชนะไทยได้ตลอดเลยนะ เม้นต่อไปครับ เจอเจ้าบ้านต้องใช้ศอกเยอะๆ อย่าให้เข้ามาใกล้ ใช้เทคนิคให้มากขึ้น และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ ได้มาเม้นไว้ว่า รู้ไหมว่าประเทศไทยเศร้าแค่ไหนกับการตัดสินของกรรมการในครั้งนี้ ต่อไปครับ หวังว่ากัมพูชาจะได้เหรียญทองในกีฬานี้นะ และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับได้มาเม้นไว้ว่า ถ้าไม่น็อกเวียดนาม เราจะชนะด้วยคะแนนได้ยากมาก ต่อไปครับ เวียดนามรู้ดีว่าหากไทยต่อกรกับเวียดนาม คงไม่สามารถเอาชนะไทยได้ ดังนั้นกัมพูชาต้องชนะน็อกเท่านั้นถึงจะชนะเวียดนามได้ เป็นต่อไปครับ ต่อยกับประเทศอื่นยังมีโอกาสชนะมากกว่าเวียดนามเสียอีก และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ โดยคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเป็นคนกัมพูชา แต่ต้องบอกเลยว่าไทยสมควรได้รับชัยชนะในครั้งนี้มากกว่ากัมพูชา และผมนะครับก็เอาคอมเมนต์คนไทยนะครับมาบางส่วนนะครับ โดยคนไทยคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แพ้ได้ไงกัมพูชาไม่ได้ออกอาวุธเลยนะ ส่วนไทยนั้นก็ออกอาวุธตลอด แพ้ได้ไง มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า และในเม้นต่อไปนะครับ คนไทยท่านนี้นะครับได้มาเม้นอีกนะครับ กรรมการตัวดีเลยละ ต่อไปครับ พวกนี้ต้องเจอมวยไทยอาชีพนอกรอบ ต่อไปครับ โกงไทย เพราะพรุ่งนี้จะได้เจอนักชกที่เก่งน้อยกว่าไทย ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับ และไทยบางส่วนนะครับจะเป็นประมาณนี้ ก็ในแมตช์นี้นะครับเป็นที่ค้านสายตาทั้งกัมพูชานะครับ แล้วก็คนไทยด้วยนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ เวียดนามกับกัมพูชานะครับ การตัดสินนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องรอดูนะสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Time's up. And that's the end of the match. And the final decision for male elite semi-final. The winner is the blue corner, Philip Poe from Cambodia.